ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเศษๆนะฮะ ผู้คน นักท่องเที่ยว หลั่งไหลเข้ามาชม สภาพของน้ำตกที่ออกจาก ปากถ้ำนะฮะปากถ้ำโพธิสัตว์ เห็นได้นะครับรถทุกคันวิ่งตรงมาที่วัดถ้ำโพธิสัตว์นะครับซึ่งถือว่าเป็นดินแดนแห่งมหัศจรรย์ของจังหวัดเลยอีกแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตำบลควนผู้อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะฮะ ขณะนี้ผู้คนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับช่วงเช้าตลอด จนถึงเวลานี้ก็ ยังหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะครับ เป็นปรากฏการณ์ หลังจากรอมานานเกือบหนึ่งปีนะครับ วันนี้ก็ น้ำก็ออกจากปากถ้ำเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชม ได้ดู สภาพ ว่าทุกอย่างเป็น ไปด้วยความสวยงามหรือจะด้วยความ น่าชมเป็นพิเศษอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ ครับ นี่คือผู้คนที่หลั่งไหลมาบางท่านก็กลับไปแล้วนะครับ ครับสองท่านนี้ก็เหมือนกันนะฮะได้เข้ามาชม น้ำที่ออกจากปากถ้ำนะฮะ
ถ้าอยู่หน้าสลายใหญ่พุ่นเด้อ
เหล่านี้นะครับพ่อค้าแม่ขาย มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกฮะ หลังจากที่ชะงักงานไปนาน สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องๆนักท่องเที่ยวได้มาดู <laughs> มาดูน้ำตก <laughs> น้ำซึ่งไหลออกจากปากถ้ำครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอีก หลังจากปีที่แล้วห่างไปเกือบ สิบเดือนนะฮะวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับปีนี้มาเร็วหน่อยนะฮะ มาเร็วกว่าทุกปีนะครับ แต่คาดว่าครั้งที่สองก็อาจจะตามมานะฮะประมาณเดือนพฤศจิกา ตุลาพฤศจิกานี้อาจจะตามมานะฮะนี่คือน้องๆ ที่เขามาเล่นน้ำนะครับ จะพาไปดูจุดไฮไลท์เลยนะฮะ จุดไฮไลท์ที่ ผู้คนได้หลั่งไหลมา ชมณวันนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ จะเข้าสู่บันไดนะครับเป็นบันได รูปของพญานาคนะฮะหรือ จะขึ้นปากถ้ำพญานาคานะครับ ผู้คนก็ เด็กๆสนุกสนานกับได้มาเล่นสไลเดอร์ นะฮะ ความสนุกสนานของเด็กๆนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยตรงไปข้างบนนี่จะเป็นปากถ้ำนะครับ น้ำจะไหลออกจากปากถ้ำนี้นะฮะ ดู เนี่ย เพิ่งออกจากปากพญานาคเมื่อวานนี้ยังไม่ออกวันนี้ออกมาแล้วนะครับ ออกจากปากพญานาคแล้วนะ เด็กๆเด็กๆก็สนุกสนานตลอดจนนักท่องเที่ยวได้ มาเที่ยวชมนะครับ มาเที่ยวชมว่าดินแดนแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ เด็กๆเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะฮะ เห็นไหมครับ เด็กๆสไลด์ลงมานะครับมันจะเป็นพื้นที่ราดเอียงนะครับ สไลด์ลงมาจากปากถ้ำนะครับ ซึ่งภายในอุโมงค์ถ้ำนั้นจะเป็นถ้ำ ที่เป็นปูชนีย เป็นปูชนียวัตถุนะครับมีพระพุทธรูปปางสมาธิอยู่ในถ้ำนะครับซึ่งไม่สะดวกที่จะขึ้นไป ตรงนี้นะครับ